สวัสดีครับ เซลล์เจมส์ MG นครหลวงสาขานครปฐมนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว MG สี่ นะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คันนี้ลูกค้าสั่งแต่งพิเศษนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อันดับแรกก็คือตัวสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้รอบคันของ S Sporty นะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด พร้อมรัดยางฮันคุกนะครับผม ตัวนี้สวยมาก โอเค ต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นชื่อบริษัทลูกค้าครับ สั่งทำพิเศษนะครับผม ฟิล์มจะเป็นของ วี คู นะครับ อันนี้ลูกค้าให้ใช้เปอร์เซ็นต์ หกสิบ รอบคันนะครับ แต่ดูนี่ก็คือมืดมากนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเราอยู่ภายในรถเนี่ย เรามองออกมาจะสว่างนะครับผม โอเค อันนี้สเกิร์ตท้ายนะครับ ดูนะครับ สีฟ้าตัดดำสวยมากนะครับ โอเค ดูรอบคันเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถไฟฟ้าพร้อมแต่งจัดเต็มแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ ห้า สอง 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 สาม เบอร์เซลล์เจมส์นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและแนะแนวเรื่องการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับผม วันนี้ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ